สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการถนนวงแหวนรอบเมืองยาวกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรใช้งบประมาณก่อสร้าง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทซึ่งคาดว่าจะก่อสร้างเสร็จตลอดโครงการปลายปีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ กรมทางหลวงนะครับเปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สองเก้าศูนย์ ถนนสายวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาซึ่งมีระยะทางกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรปัจจุบันแล้วเสร็จเปิดใช้งานกว่า เก้าสิบแปด กิโลเมตรยังเหลือโครงการก่อสร้างด้านใต้อีก สิบสอง กิโลเมตรคืบหน้าไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะเสร็จภายในปลายปีนี้ซึ่งจะทำให้วิ่งเป็นวงแหวนครบสมบูรณ์โดยใช้งบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท เป็นถนนวงแหวนรอบเมืองที่มีขนาดใหญ่และมีระยะทางยาวที่สุดในต่างจังหวัดถือเป็นถนนวงแหวนที่มีระยะทางยาวเป็นอันดับสองของประเทศไทยรองมาจากถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครหรือถนนกาญจนาภิเษกที่มีระยะทางตลอดเส้นทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรโดยเริ่มจากทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกไปบรรจบทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามศูนย์สี่ นครราชสีมากบินบุรีบริเวณตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองนครราชสีมาโดยแบ่งงานก่อสร้างออกเป็นเจ็ดตอนได้แก่ทิศเหนือ สาม ตอนระยะทางประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตร และทิศใต้ สี่ ตอนระยะทางประมาณ หกสิบสอง กิโลเมตรโดยตลอดแนวที่ถนนตัดผ่านนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบและพื้นที่เกษตรกรรมโดยเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนื่องจากเป็นโครงการขนาดใหญ่และเป็นถนนตัดใหม่ติดปัญหาเวนคืนและอุปสรรคต่างๆจึงใช้เวลาก่อสร้างมาอย่างยาวนานซึ่งส่วนใหญ่ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการไปแล้วโดยปัจจุบันนะครับยังเหลือการก่อสร้างอยู่อีกประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นทั้งนี้เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะเป็นเส้นทางที่สามารถระบายการจราจรที่คับคั่งบริเวณตัวเมืองนครราชสีมารวมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้เส้นทางและประชาชนในพื้นที่โดยรอบส่งเสริมศักยภาพทางด้านการคมนาคมการค้าขนส่งโดยรวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสามารถรองรับการขยายตัวของผังเมืองรวมในอนาคตหลายคนนะครับคงได้ยินชื่อถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชมาอย่างยาวนานซึ่งปลายปีนี้ก็จะสร้างเสร็จครบทั้งโครงการคงจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับประชาชนได้มากยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวดีๆข่าวที่น่าสนใจเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ